กฎแห่งกรรม เรื่อง ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เพราะว่างจึงวาง การปล่อยวางเป็นธรรมะสำคัญประการหนึ่งของพุทธศาสนา ถ้าถามว่าทำไมจึงต้องปล่อยวาง ก็เพราะว่า ไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้ ทำไมไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้ ก็เพราะว่า ไม่มีอะไรที่เป็นตัวเป็นตน ทุกอย่างล้วนแล้วแต่ไม่ใช่ตัวตน เรียกว่าอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน หรือไม่มีตัวตน ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเลย หลายอย่างจับต้องได้ เช่น พื้นกระดาน เสาเรือน แม้กระทั่งร่างกายของมนุษย์เรา แม้กระนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เป็นอนัตตา ความหมายอันหนึ่งก็คือ เราไม่สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลย หรือไม่สามารถบังคับบัญชาได้ ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่เราบังคับบัญชาได้แม้แต่อย่างเดียว เช่น ร่างกายนี้ เราจะสั่งให้มันไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ก็สั่งไม่ได้ เวลามันหิว ก็สั่งให้มันหยุดหิว ก็สั่งไม่ได้ เวลามันปวดเมื่อย เราจะสั่งให้มันหยุดปวดเมื่อย เราก็สั่งไม่ได้ จิตใจก็เหมือนกัน เราสั่งให้มันหยุดฟุ้งซ่าน หยุดเศร้า หยุดเครียด หยุดกลัวได้ไหม สั่งให้มันหยุดเบื่อ หยุดกลัว หยุดเครียด ได้ไหม เราสั่งไม่ได้ แต่เราสามารถฝึกให้มันเป็นได้ เหมือนกับเราฝึกสุนัข เราสั่งมันให้เป็นไปตามที่ใจเราไม่ได้ แต่ฝึกได้ อันนี้ คือความหมายหนึ่งของอนัตตา ความหมายที่ลึกไปกว่านั้นของคำว่าอนัตตาก็คือ ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน หรือไม่มีตัวตนของมันเอง คำว่าบ้านก็ไม่มีตัวตน ตัวตนที่เป็นบ้านจริงๆนั้นไม่มี คำว่าบ้านเป็นคำสมมุติที่ใช้เรียกส่วนประกอบต่างๆเข้าด้วยกัน เช่น หลังคา เสา ฝาเรือน พื้นกระดาน เมื่อมารวมกัน เราก็เรียกว่าบ้าน แต่ตัวตนของบ้านจริงๆนั้นไม่มี ถ้าเรารื้อเอาหลังคาออก เอาเสา เอาฝาเรือน พื้นกระดานออกไปหมด ก็ไม่เหลืออะไร มีแต่ความว่างเปล่า จึงเรียกว่า ว่างเปล่าจากตัวตน ตัวฉันก็เช่นกัน มันเป็นแค่คำสมมุติ ตัวตนที่เป็นตัวฉันจริงๆไม่มี ถ้าคิดว่าก็ให้ชี้ว่าตัวเราอยู่ไหน ไม่ว่าชี้ตรงไหนก็ไม่ใช่ตัวเรา แต่เป็นลำตัวหน้าอกหัวแขนขา ชี้ตรงไหนก็ไม่ถูกตัวเรา หาตัวเราไม่เจอ อันที่จริงแม้กระทั่งหน้าอก ศีรษะ แขน ขา ก็ไม่ใช่ตัวตน ที่เราเรียกว่านั่นว่านี่ล้วนแต่เป็นสมมุติทั้งนั้น เช่น ลองชี้ว่าหัวอยู่ตรงไหน ไม่ว่าชี้ตรงไหนก็ไม่ใช่หัว แต่เป็นกระหม่อมหน้าผากแก้ม จมูกหู ไม่ว่าชี้ไปตรงไหนก็ไม่ถูกหัว แต่ไปถูกสิ่งอื่นแทน หัวจึงไม่ใช่ตัวตน ตัวตนที่เป็นหัวไม่มี หัวเป็นแค่คำที่ใช้เรียกอวัยวะต่างๆ เช่นหน้าผากกระหม่อมตาจมูกหูแก้ม ที่มารวมกัน สิ่งอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ที่เราเห็นหรือเรียกว่านั่นว่านี่ ล้วนแต่เป็นสิ่งสมมุติทั้งนั้น แต่ตัวตนที่แท้ของมันไม่มี แม้กระทั่งเสื้อก็คือคำสมมุติที่ใช้เรียกผ้าที่นำมาตัดให้เป็นรูปเป็นร่าง ผ้าที่ตัดแบบหนึ่งเราเรียกว่าเสื้อ ถ้าตัดอีกแบบหนึ่งก็เรียกว่ากางเกง ถามว่าเสื้ออยู่ตรงไหน ลองชี้ดูสิ พอชี้ไปก็เจอแต่ผ้า เหมือนกันตุ๊กตา ก็เช่นเดียวกันอยู่ตรงไหน พอชี้ไปก็เจอแต่พลาสติก แต่บ่อยครั้งเราติดกับคำสมมุติจนมองไม่เห็นความจริงที่ลึกไปกว่านั้น จึงมีคำพูดที่ว่า มองเสื้อไม่เห็นผ้า มองตุ๊กตาไม่เห็นยาง อีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ง่ายๆ เราลองกำมือดูสิ มือที่เรากำเรียกว่ากำปั้น แต่ถ้าถามว่าตัวตนของกำปั้นมีไหม ไม่มี ไม่เชื่อก็ลองแบมือออกดูสิ กำปั้นจะหายไปแล้ว เหลือแต่ความว่างเปล่า ที่จริงกำปั้นเป็นคำสมมุติที่ใช้เรียกมือที่รวบเข้าหากัน แต่ตัวตนของกำปั้นนั้นไม่มีคำหนึ่งที่คู่กับคำว่าอนัตตาก็คือ สุญญตา แปลว่า ว่างคำว่าว่างในที่นี้คือ ว่างจากตัวตน คือไม่มีตัวตน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวตนของมันเอง มันเกิดขึ้นได้จากการมีส่วนประกอบต่างๆมารวมตัวกัน อย่างเช่น รถยนต์เกิดขึ้นได้เมื่อมีส่วนประกอบนับพันๆชิ้นมารวมกัน อย่างเช่นพวงมาลัย ล้อ เพลา หม้อน้ำ ตัวถัง ทีนี้เมื่อรื้อเอาส่วนประกอบต่างๆเหล่านี้ออกจนหมด ก็จะเหลือแต่ความว่างเปล่า หาตัวตนจริงๆของรถยนต์นั้นไม่เจอ ร่างกายของมนุษย์เราเกิดขึ้นได้ เพราะนอกจากมีศีรษะมีแขนมีขามีลำตัวแล้ว ข้างในยังมีปอดมีสมองมีตับไตและอวัยวะต่างๆ108รวมทั้งของเหลว เช่น เลือดน้ำเหลือง หากแยกเอาสิ่งต่างๆออกไปให้หมด ก็ไม่เหลือร่างกาย อันนี้เรียกว่าตัวตนของร่างกายจริงๆไม่มี มันเกิดขึ้นได้จากการรวมตัวของส่วนประกอบต่างๆ เรียกว่ามีเหตุปัจจัยต่างๆมารวมกัน สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่ารูปธรรมหรือนามธรรม มีขึ้นได้ก็เพราะเหตุปัจจัยมาทำหรือปรุงแต่งให้เกิดขึ้น ยกตัวอย่างนามธรรมเช่น เวทนาหรือความรู้สึกสุข ความรู้สึกทุกข์ ก็เกิดอยู่กับเหตุปัจจัย เวลาที่เรากินอาหารมีรสอร่อย หรือมีลมเย็นมาพัดเบาๆ สุขเวทนาหรือความรู้สึกมีความสุขก็เกิดขึ้น สุขเวทนาเกิดขึ้นได้เพราะมีเหตุปัจจัย คืออาหารอร่อย หรือลมเย็นพัดมาต้องตัว รวมทั้งตอนนั้นใจไม่ได้นึกกังวลกับเรื่องใดๆ ความสุขเวทนานั้นเกิดขึ้นเองไม่ได้ อย่างนี้ก็เรียกว่ามันไม่ใช่ตัวตน ถ้าเป็นตัวตนต้องเกิดขึ้นเองได้ นึกอยากเกิดก็เกิด นึกอยากไปก็ไป แต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อมีเหตุปัจจัยถึงพร้อม มันจึงเกิด เมื่อเหตุปัจจัยดับมันก็ดับ ความกลัวก็เช่นกัน เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน เพราะเกิดขึ้นไม่ได้ ต้องมีเหตุปัจจัยมาปรุงให้เกิดขึ้น เช่น ถ้าอยู่คนเดียวกลางคืน มีเสียงไม่คุ้นเคยดังขึ้น หรือมีลมพายุพัดกรรโชก แถมนึกปรุงแต่งเข้าไปอีกต่างๆนานา จึงเกิดความกลัวขึ้นมา จู่ๆความกลัวนั้นก็จะเกิดขึ้นเองไม่ได้ ถ้าหากอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย มีเพื่อนฝูงแวดล้อม หรือดูหนังฟังเพลงจนเพลินๆ ความกลัวก็หายไป ถึงตอนนั้น จะตามหาความกลัวว่ามันอยู่ที่ไหนก็หาไม่เจอแล้ว เพราะเหตุปัจจัยที่ทำให้มันกลัวนั้นดับไปแล้ว เป็นเพราะความกลัวเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย จึงไม่ใช่ตัวตน เรียกอีกอย่างว่า ความกลัวเป็นอนัตตา ว่างเปล่าจากตัวตน เป็นเพราะทุกอย่างไม่มีตัวตนของมันเอง ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยต่างๆมากมาย จึงไม่คงที่ไม่คงตัว เหตุปัจจัยแปรเปลี่ยนไปเมื่อใด มันก็จะเสื่อมสลายหรือดับไป แต่ถ้าเรายึดติดถือมั่นว่ามันเที่ยงเป็นตัวตนคงที่ เราก็จะเกิดเป็นความทุกข์ผิดหวังเศร้าโศกโกรธแค้น ถ้าไม่อยากจะให้เป็นความทุกข์ก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าให้ทิ้งหรือไม่สนใจใยดีสิ่งต่างๆ ตราบใดที่ยังมีประโยชน์ก็ใช้มันไป แต่ใช้ด้วยใจที่ปล่อยวาง คือไม่ยึดติดถือมั่น เพราะรู้ว่ามันจะแปรเปลี่ยนเสื่อมสลายหายไปเมื่อใดก็ได้ เมื่อเหตุปัจจัยแปรเปลี่ยนไป หากวางใจได้อย่างนี้ เมื่อมันแปรผันไป ใจก็จะไม่เกิดเป็นความทุกข์นั่นเอง บทธรรมะโดยพระอาจารย์ไพศาล วิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ